สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ พูดภาษาจีนง่ายๆ กับพันหงหล่าซืออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เราจะเจอกันใน อี พี ที่ ห้า แล้วนะคะ เราเจอกันมาแล้ว สี่ อี พี นะคะ <coughs> โทษค่ะ อี พี ที่ ห้า นะคะ หัวข้อของเราก็คือ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ในภาษาจีนเราจะพูดยังไงนะคะ เรามาดูกันเลยแล้วกันนะคะ ดูตามหน้าจอเลยนะคะยินดีที่ได้รู้จักภาษาจีนพูดว่ายังไง อ่ะ อันแรกนะคะ เราจะพูดว่า很高兴认识你อีกรอบหนึ่งนะคะ很高兴认识你นะคะ แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักนั่นเองนะคะ เรามาดูทีละตัวนะคะ อ่ะ ตัวแรกก็คือคำว่า很นะคะ很แปลว่ามาก แปลว่าเยอะ เราเคยเจอแล้วศัพท์ตัวนี้ในบทที่หนึ่งของเราใช่ไหมคะ ถัดมาค่ะ คำที่สองก็คือคำว่า高兴นะคะ高兴นะคะ แปลว่าอะไรคะ ดีใจ แฮปปี้ มีความสุขนั่นเองนะคะ รวมกันก็เลยจะกลายเป็น很高兴ดีใจมากนะคะ很高兴นะคะ ถัดมาค่ะ คำถัดมาก็คือคำว่า认识อ่ะ认识นะคะ แปลว่ารู้จักนะคะ เป็นคำกริยานั่นเอง认识แปลว่ารู้จักอ่ะ ฉันรู้จักคุณ เราก็จะพูดว่าอะไรคะ我认识你เห็นไหมคะ认识มันเป็นกริยานะคะอ่ะถ้าไม่รู้จักก็จะใส่ปู้ลงไป ก็จะกลายเป็น我不认识你นะคะอ่ะ认识แปลว่ารู้จักนะอ่ะ你แปลว่าคุณนะคะ รวมกันค่ะคราวนี้ประโยคนี้很高兴认识你很高兴认识你ก็เลยแปลว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะฉันดีใจมากที่ได้รู้จักคุณอ่ะถ้าแปลตามคำศัพท์แบบนี้นะคะอ่ะหรืออีกแบบนึงค่ะ บางท่านอาจจะเคยได้ยินคำนี้อ่ะเขาก็จะพูดเอาตัวข้างหลังมาไว้ข้างหน้าก็มีเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ ความหมายเดียวกันนะคะ เขาจะเอาคำว่า认识你มาไว้ข้างหน้าก็ได้ ก็สามารถทำได้นะ เราก็จะพูดว่าอะไรคะ认识你很高兴ก็ได้เช่นกันนะคะ认识你很高兴อ่า ความหมายเดียวกันเลยค่ะ ยินดีที่รู้จักนะคะ แค่เปลี่ยนคำขึ้นมากลายเป็นรู้จักกับคุณ ฉันดีใจมากนะคะ จากประโยคข้างหน้าก็คือ ดีใจมากที่ได้รู้จักคุณ ก็พูดใหม่เป็นรู้จักคุณ ฉันดีใจมาก อ่า แบบนี้ได้ด้วยกันทั้งสองแบบนะคะ เลือกเอาได้เลย นี่ก็คือประโยคนะคะ ยินดีที่รู้จักนะคะ ถ้ามีใครพูดกับเราประโยคแบบนี้ เราอยากจะพูดตอบกลับเขาไปว่าฉันก็ดีใจเช่นกันนะ อ่ะ เราจะพูดยังไงนะคะ เรามาดูประโยคนี้นะคะ อ่ะ ฉันก็ยินดีที่ได้รู้จักกับคุณเช่นกัน อ่ะ เราก็จะพูดแบบนี้ค่ะ เราแค่ใส่คำว่า我也จุดๆๆเข้าไป นะคะอ่ะคำว่า我แปลว่าฉัน แปลว่าตัวเราเย่แปลว่าก็ด้วย ก็ด้วยเหมือนกัน ใช่ไหมคะ เราอยากจะเป็นอะไรเหมือนกันกับใคร แล้วก็เอาไปไว้ข้างหน้าประโยคนั้นอ่ะตัวอย่างเช่นประโยคที่เขาพูดกับเรานะคะ很高兴认识你เห็นไหมคะ很高兴认识你อ่ะแปลว่าอ่ะยินดีได้รู้จักอ่ะดีใจมากที่ได้รู้จักกับคุณอ่ะเราก็ใส่我也เข้าไปข้างหน้านะคะมันก็จะกลายเป็น我也很高兴认识你我也很高兴认识你อ่ะก็จะแปลว่าฉันก็ยินดีเช่นกันนะคะมันก็จะแปลว่าก็ด้วยเช่นกันนะคะประโยคข้างหลังก็เหมือนกันเลยนะคะอ่ะ认识你很高兴เขาพูดแบบนี้ใช่ไหมคะในตัวข้างบนเมื่อกี้认识你很高兴นะคะเราก็ใส่我也เข้าไปตรงข้างหน้า很高兴เห็นไหมคะมันก็จะกลายเป็นอะไรคะ认识你我也很高兴认识你我也很高兴อ่ะรู้จักกับคุณฉันก็ดีใจเช่นกันนะคะอ่ะนี่คือ อี พี ที่ห้าของเรานะคะยินดีที่ได้รู้จักเดี๋ยวเรามาออกเสียงตามเราซื้ออีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะตัวแรกค่ะ很高兴认识你很高兴认识你หรือไม่ก็认识你很高兴认识你很高兴วิธีตอบกลับเราก็จะพูดแบบนี้นะคะ我也很高兴认识你我也很高兴认识你หรือไม่ก็认识你我也很高兴认识你我也很高兴นะคะสำหรับ อี พี ห้า ก็จะประมาณนี้นะคะฝากทุกคนลองฝึกพูดตามเหล่าซือนะคะแล้วเจอกันใน อี พี ถัดไปนะคะ อี พี ที่หก เดี๋ยวมาดูว่าเหล่าซือจะนำอะไรมาฝากทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ใจเจียนค่ะ